กรณีที่เราจะกุ้นรักกะแร้นะคะ เราตัดผ้าเฉลียงค่ะ ตัดซับในเฉลียงจริงนะคะ กว้างสองนิ้วพอ เฉลียงนะคะ แล้วก็ความยาวก็ให้มากกว่าวงแขนนะคะ ถ้าวงแขนยี่สิบก็ตัดยี่สิบสองนะคะ ประมาณนี้ แต่ก่อนที่เราจะกุ้นเนี่ย เรามารีดสันทบก่อน เราเวลารีดสันทบเราไม่รีดตรงๆนะคะ เราจะรีดโค้ง โค้งให้ฝั่งสันทบเนี่ย โค้งออกนะ อย่างนี้เรียกว่าโค้งออก อย่างนี้คือโค้งออกนะคะ ถ้าอย่างนี้คือโค้งเข้า โค้งเข้าคือดูตรงสันทบเป็นหลักนะคะ โค้งเข้าก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้นะคะ ถ้าโค้งเข้าอย่างนี้คือรีดเพื่อให้ตรงริมผ้าเนี่ยยืดนะคะ แต่ถ้าโค้งออกเนี่ยคือรีดให้ตรงสันทบเนี่ยเขายืดออกไป จากสันทบอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆดัดเนี่ยค่ะ ค่อยๆดัดให้เขาโค้งไป ไม่ต้องมาก อย่าไปดึงแรงนะคะ เดี๋ยวผ้าก็ยืดหมด เดี๋ยวกุ้นรักแร้ไม่ได้อันนี้รีดเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเวลาเราเย็บเนี่ย เราเดินหนึ่งรอบ แล้วรอบที่สองเราก็เย็บกดได้เลย เราจะใช้พับในตัวอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าผ้าซับในเนี่ยเขาบาง เราพับในตัวได้ค่ะ จะใช้ผ้ากาวก็ได้นะคะ ผ้ากาวก็ตัดเฉลียง แล้วก็รีดอย่างเงี้ยเหมือนกันเนี่ย อย่างเงี้ย อย่างนี้คือโค้งออกนะคะ ดูแนวสันทบค่ะ ค่อยๆหย่อนนะคะ เขาก็จะเป็นวงกลม แล้วเราก็ไปเข้าวงแขนนะคะ ไปเย็บปิดวงแขนได้เลย เวลาเย็บ พี่หงจะไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะคะ เพราะว่ามัน มันทำให้เย็บลำบากค่ะ เวลาตั้งกล้อง เราก็วางจากข้างนอกอย่างเงี้ยนะคะ รู้สึกจะเคยมีลงไปแล้วนะ วางจากอันนี้ข้างนอกนะคะ วางอย่างนี้นะคะ เราตัดสองนิ้วพอพับมาก็จะเหลือนิ้วหนึ่ง แล้วก็ตัวแขนเนี่ยตัดเล็กเลยนะคะ แล้วก็อย่างนี้ค่ะ พอเราเย็บเสร็จแล้วเนี่ย เราพับขึ้นไป ตรงนี้เขาสันทบแล้วเราก็สามารถกดได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ มันจะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น ตรงนี้เราไม่ต้องพับแล้วไง เพราะว่าเขาสันทบนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ